เมื่อเร็วๆนี้กองต้อนรับชาวต่างชาติ ได้มีโอกาสต้อนรับนักศึกษาชาวสเปน2ท่าน ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ในปีสุดท้าย จากคณะวิทยาศาสตร์ สาขาฟิสิกส์ และคณะแพทยศาสตร์ที่ประเทศสเปน โดยทั้งคู่ใช้ช่วงวันหยุดในการเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรก ซึ่งจุดเริ่มต้นของการมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย เกิดขึ้นขณะเครื่องบินกำลังลดระดับลงสู่สนามบินดอนเมือง ทั้งคู่ได้เห็นพระมหาธรรมกายเจดีย์จากหน้าต่างเครื่องบิน จึงเกิดความสงสัยและค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต กระทั่งตัดสินใจเดินทางมาเยี่ยมชมวัดด้วยตัวเอง เมื่อเดินทางมาถึงวัดพระธรรมกาย ทั้งสองท่านได้สัมผัสกับบรรยากาศอันร่มรื่นและเงียบสงบ พร้อมทั้งมีโอกาสฝึกสมาธิเป็นครั้งแรก โดยได้รับคำแนะนำจากพระอาจารย์ให้นำใจมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายด้วยความเบาสบาย หลังจากนั่งสมาธิต่างรู้สึกถึงความโล่ง โปร่ง เบา และผ่อนคลายอย่างน่าอัศจรรย์ นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้เรื่องการกราบไหว้แบบชาวพุทธ และเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม และก่อนเดินทางกลับทั้งสองท่านได้ไปสักการะพระมหาธรรมกายเจดีย์ด้วยความประทับใจ และกล่าวว่าหากมีโอกาสจะกลับมาร่วมงานบุญวันมาฆบูชาที่วัดพระธรรมกายในปีถัดไปอีกด้วย